โอเคนะสวัสดีท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม เอ่อ อะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะ Ultimate Epic Battle Simulator นะฮะ โอ้ชื่อยาวเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชม เป็นเกมจำลองสถานการณ์นะฮะ ในการต่อสู้นะฮะ อันนี้ก็จะจำลองว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ ก็ อเมริกานะจะไปบุกเยอรมนี โอ้โห ดูอเมริกานะฮะ มีกำลังพลทั้งหมด สองร้อย นาย จะไปบุกเยอรมนี ซึ่งมีกำลังพลเพียงแค่ สี่สิบ นายที่เฝ้าเมืองอยู่นะฮะ ตอนนี้อเมริกามีอาวุธประจำกายก็คือ ปืนเล็กนะฮะ ปืนกลเบา ปืนกลเบานะ ปืนกลเบาสามารถยิงออกมาเป็นชุดได้ ส่วนของเยอรมนีนั้นก็จะเป็นปืนเล็กยาว นะฮะ ชุดหนึ่ง นะ แล้วก็ มีปืนกลหนักด้วยที่อยู่ด้านในนะ อ่ะ เราเอาใจช่วยอเมริกาดูซิว่า จะสามารถ ตีเยอรมนีได้สำเร็จหรือเปล่านะ ไป ไปกันเลย ไปแล้วนะ อเมริกาบุกไปแล้ว ปืนกลเบา แต่สามารถยิงได้ระยะไกล โอ้โห มาเป็นกองทัพเลยนะ สองร้อย นาย โอ้โห กำลังจะบุกนะฮะ เข้าสู่ดินแดนของเยอรมัน โอ้ยิงไปก่อนเลยนะ ระยะไกลมาก โอ้โห ของเยอรมันนี้ โอ้โห เยอรมันเป็น ปืนเล็กยาวธรรมดานะ ในด่านแรก ซึ่งมีกำลังพลเพียงแค่ ยี่สิบ นายในชุดนี้ โอ้โห โดนยิงมาแล้ว โอ้โห โอ้โห ล่วงไปแล้วหนึ่งนะฮะ ล่วงไปแล้ว โอ้โห ล่วงไปอีกแล้วนะ เพราะว่าปืน ปืนยิงได้ทีละนัด แล้วก็ยิงได้ไม่ไกลมากนะ ตรงนี้ โอ้โห เสียเปรียบอเมริกานะ ตรงนี้เยอรมัน ต้านทานอเมริกาไม่อยู่แน่ๆ โอ้โห ล่วงไปเลยนะ ตอนนี้เลือดนองพื้น ยิงได้ทีละนัด แล้วก็ โอ้โห ล่วงไปอีกแล้ว โอ้โห ดู ดูกระสุน มาเป็นหากระสุนเลยนะ ตอนนี้ อเมริกานะ อาวุธทันสมัยกว่าเยอรมันในด่านแรกนะ โอ้โห ยิงได้ระยะไกลกว่าด้วย แล้วก็ยิงออกไปเป็นชุดนะ โอ้โห นี่ เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห นี่ โอ้โห ปืนกลเบานะตอนนี้ก็ไม่ยากนะตอนนี้ก็เหมือนจะกำจัดได้หมดแล้วนะ จะเข้าไปในตัวเมืองชั้นในแล้ว แต่หารู้ไหมว่าตัวเมืองชั้นในนั้น เยอรมันมีอาวุธที่ดีกว่านะเป็นปืนกลหนักนะ โอ้โห นี่ <laughs> ด่านนอกฐานเยอรมัน นอนตายนะ โอ้นอนทับกันเลยนะตอนนี้ เลือดนองพื้นโอ้โห โดยใช้ปืนเล็กยาวธรรมดาโอ้อเมริกาบุกขึ้นมาแล้ว เยอรมนี โอ้โหเห็นไหมฮะ เป็นปืนกลหนัก ตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบคน โอ้โห โอ้โห ปืนเทียบชั้นกันไม่ได้นะของเยอรมนีหนักกว่านี่โผล่ออกมาก็ร่วงไปนั้นฮะแต่ว่าของอเมริกานั้นอาศัยจำนวนคนที่มีมากกว่าถึงสองร้อยนาย โอ้โห โอ้เยอรมนีมีด้านบนด้วยนะด้านบนยอดตึกด้วย นี่ โอ้โห ด้านล่างด้วยอีกชุดหนึ่ง แต่ก็มีร่วงบ้างโอ้โหร่วงแล้ว เลือดนองพื้นสี่นายแล้วตอนนี้โอ้โห แต่ของอเมริการ่วงเยอะกว่านะ อาวุธไม่สามารถต่อสู้กับของเยอรมนีได้นะแต่ว่าอาศัยกำลังพลที่มีมากกว่า และก็ความพยายามนะ โอ้โห โอ้โห นี่นะต้องแอบยิงตรงมุมตึกแบบนี้ โอ้ ร่วงอีกแล้ว เอาไง จะมีกลยุทธ์ยังไง อ้าว เยอรมนีร่วงหมดแล้วข้างล่างนะเหลือแค่ บนตึกทำไงดี ยิงข้างล่างเสียเปรียบนะต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปบนตึกให้ได้เอานะตอนนี้ ตอนนี้กำลังเคลื่อนพลมาแล้วกำลังจะขึ้นบันได เอานะตอนนี้ชุดแรกมาก่อนแล้ว ขึ้นไปบนบันไดเลยเอ้าขึ้นไป โอ้โห ขึ้นมาขึ้นมาโดนยิงก่อนเลยนะเพราะว่าปืนของเยอรมันนั้นหนักหน่วงกว่าเป็นปืนกลหนัก โอ้โห แต่อาศัยจำนวน ของอเมริกามากกว่า ตายแล้วก็ไม่ว่ากัน เสริมทัพกำลังขึ้นมา โอ้โห ดู ดู โอ้ดูปืนของเยอรมันไว้ก่อนนะ โอ้โห แรงมากแต่ก็บาดเจ็บ โอ้โหล่วงเหมือนกัน เยอรมันล่วงเหมือนกันด้านบนนะ โอ้ถ้ากำจัดชุดนี้สำเร็จก็อเมริกาก็จะชนะนะ เราเอาใจช่วยอเมริกาหน่อย โอ้ล่วงไปแล้ว อเมริกา กำลังคนมากกว่า แต่ปืน สู้ของเยอรมันไม่ได้ โอ้โห ดูสภาพศพนะตอนนี้ โอ้โห กองพะเนินเลย โอ้โห แต่ใจยังสู้นะ เสริมกำลังขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โห ดู เสริมกำลังขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โห ตายเป็นซากแบบเป็นอย่างกับกองทัพมดเลยตอนนี้นะ เอ้า เยอรมันเหลือแค่สามนาย เอ้า เหลือหนึ่งนาย อ้าวล่วงไปหมดแล้วนะ อาศัยความสามัคคีของ อเมริกานะ ก็สามารถกำจัด เยอรมันได้ทั้งหมดเลยตอนนี้ โอ้โห อาศัยด้วย ความสามัคคีนะ ก็มีกำลังมากกว่าถึงแม้ว่าอาวุธจะไม่ทันสมัยเท่าของเยอรมัน แต่ก็ชนะได้นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห กว่าจะกำจัดได้นะ ดูซากศพซะก่อน โอ้โห โอ้โห ดู ไปดูด้านล่างสิ เป็นไงบ้าง โอ้โห นี่ศพของเยอรมัน ชุดนี้ นี่ครับ ของอเมริกา โอ้โห อ่า ด้านล่างยังเหลืออยู่ด้วยนะฮะ ของอเมริกา โอเคนะครับ สำหรับถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมโหลดไปเล่นนะฮะใน Ultimate Epic Battle Simulator นะ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe และก็แชร์ให้ด้วยนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อน